นักชกจากประเทศตุรกีครับเขาอยู่ในอันดับ ranking ครับเป็นอันดับที่ 1 ครับในรุ่น 147 ปอนด์นี่คือเออร์ดัมวินเซอร์
ขอเสียงปรบมือให้กับรองเบอร์ 4 ชาวอิตาเลียน ค่อนข้างที่จะมีอาวุธที่ครบเครื่อง แล้วก็หลากหลายครับ ฟอร์มแกร่งมากนะครับ และนี่คือรูเบน ลาพิล่า
โอ้
โอ้ เออเดมครับนี่ครับเจอศอกอีกแล้วโอ้โหแม่แต่ว่าเขาได้ในเรื่องของรูปร่างที่ใหญ่กว่าโอ้แล้ว
ขยับเดินเข้าไปปักศอกครับโอ้เมาครับ
ตอนนี้นี่ขย้ำหนักแล้วนะครับ เออเดม โอ้เห็นเลือดครับ โอ้รอดไม่รอดครับตอนนี้โดนโอ้ศอกกลับอีก อาการไม่ดีครับรอดแล้วครับ โอ้ลูเบนครับ เจอศอกของเออเดมเข้าไปครับแม่ แล้วดูเลือดครับ
เพิ่มอีกครับเอาครับแม่เจอเสียหลักครับจังหวะนี้ครับ ยังเดินอยู่แต่ตอนนี้เลือดท่วมครับเลือดท่วมหน้าครับเดินต่อครับสับศอกต่อยหมัด ขยับโอ้โหโดนชุดใหญ่ๆครับไหวไม่ไหวครับหล่นลงไปอีกแล้วครับ
โอ้โหเรียบร้อยเลยครับ
จบเลยครับ
โอ้เดมดินเซอร์ครับ เป็นฝ่ายเอาชนะน็อกไปครับโอ้แล้วดูครับ ละเลงเลือดเลยครับ โอ้โหภรรยานี่ดีใจครับ โอ้ศอกคมมากนะครับเออเดมแล้วก็นี่ฮะ เหลืองบัลลังก์แชมป์
แล้วโดนศอกอีกทีครับ โอ้
We have a winner by way of knockout, red corner, and new Rajadamnern Stadium Welterweight Champions, Adram Dinser, WMC Lamai Muay Thai.